สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ก็เอาน้องบุญตานะคะ กับน้องบุญเติมค่ะ เข้ามาอยู่ในกรงกับพี่ๆนะคะ แต่ว่าแม่น้อยให้อาหารก่อนนะคะ ให้อาหารแล้วก็ถึงเอาน้องเข้ามานะคะ หาที่เอ่อตอนแรกๆก็มีการขู่พี่นะคะ ขู่พี่ เก่งไม่ใช่เบาเลย อันนี้จะเป็นน้องบุญตานะคะ แม่น้อยก็จะอุ้มให้น้องคุ้นก่อนนะคะ ให้น้องจับไปให้พี่ๆดมดมดมๆนะคะ นี่นะคะ น้องก็น่ารักมากนะคะ เมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะ ก่อน ก่อนที่จะให้มาที่กรงใหญ่ก็ให้เด็กๆเล่น อ่า ข้างนอกก่อนนะคะ เอ่อ เมื่อเช้านี้ก็ ป้อนยา อ่า เด็กๆที่ทำหมันนะคะ แล้ว อ่า ให้ครบอาทิตย์ก่อนนะคะ แม่น้อยถึงจะป้อนยาตัวถ่ายพยาธิให้กับเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆทำหมันก็รอครบอาทิตย์แม่น้อยถึงจะปล่อยออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ จะเอาน้องบุญวาดนะคะ น้องบุญวาดลูกของแม่ส้มนะคะ ไปทำ อ่า ไปทำหมันนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ได้มาเล่นกับพี่ๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้องบุญตาค่ะ <laughs> มีดมมีดอมนะคะ เมื่อกี้เข้าไปดูนะคะ น้องก็นอนเล่นนะคะ นอนเล่นแล้วก็เข้ากับพี่ๆได้นะคะ พี่ๆก็เริ่ม คุ้นขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ ก็เริ่มคุ้นแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ยังกลัวพี่ๆที่ทำมันในกรงนั้นก็ขู่น้องนะคะ ขู่น้องน้องก็ยัง ทำตัวตัวแบบตัวแข็งๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องบุญตากับน้องบุญเติมนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้เด็กๆที่บ้านสามบุญก็เพิ่มมาอีกสองตัวนะคะ ก็เป็นทั้งหมดยี่สิบตัวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็กินอิ่มก็ได้เล่นกันนะคะ ที่กรงใหญ่ก็ แม่น้อยก็น่าจะได้ซื้อกระบะทรายใหญ่ๆเหมือนที่อ่า เหมือนสองอันนั้นนะคะ แต่มันก็ราคาแพงมากนะคะ แม่น้อยคิดว่าแม่น้อยต้องได้ใช้กระบะทรายใหญ่ๆนะคะ ตักครั้งเดียว อันเล็กมันก็จะ แบบว่าอันเล็กมันเด็กๆเล่นรุนแรงนะคะ เขี่ยออกแบบเยอะมาก อย่างในกรงในกรงของเด็กๆที่ทำมันมานะคะ มันอันเล็กนะคะ แม่น้อยก็ก็อยากได้ตัวนี้นะคะ อยากได้ตัวกระบะทรายอันใหญ่นะคะ ก็ราคาก็ เกือบถึง ครึ่งของหลักพันอยู่นะคะ <laughs> ก็แพงอยู่นะคะ เออ ดูดูพี่บุญชูนะคะ พี่บุญชูยังไม่คุ้นกับน้องนะคะ ตัวตึงนะคะ พี่บุญชูค่ะ พี่บุญหลายนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็พักผ่อนกันแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่น้อยก็เข้าไปให้อาหารเด็กๆนะคะ ให้อาหารเด็กๆกินกันค่ะ แต่ว่าเด็กๆเล็กก็จะต้องได้กินเยอะกว่าเด็กโตนะคะ ต้องให้มากกว่าพิเศษก็ น่าจะวันหนึ่งสามครั้งนะคะ สามครั้งสี่ครั้งนะคะ ส่วนพี่โตก็ อยู่ที่สองอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบุญวาดนะคะ มาแม่แม่แม่น้อยก็เอาน้องมาให้รู้จักกับน้องบุญตาบุญเติมนะคะ ให้รู้จักกันนะ มากินอาหารแล้วก็มากินน้ำกันนะคะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อน้ำแข็งมาให้กับเด็กๆนะคะ อ่า จะมีถ้วยน้ำเล็กๆของน้องบุญตาบุญเติมนะคะ แล้วก็จะมีถังน้ำแข็งสำหรับใส่น้ำแข็งแล้วก็ อ่า สำหรับใส่น้ำธรรมดานะคะ ไว้ให้กับเด็กๆนะคะ ก็แยกแยกแยกออกนะคะ ให้มีน้ำเย็นกับน้ำไม่เย็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญเติมนะคะ แม่ก็อุ้มให้คุ้นๆกับพี่ๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ น้องบุญเติมนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตาน้องบุญเติมกับน้องบุญตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ช่วยชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่น้อย แม่น้อยก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ เฮงๆปังๆทุกๆท่านค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะหาที่เล่นตรงนั้นตรงนี้นะคะ ที่ลับเล็บก็ โอ้ ที่ลับเล็บไม่มีนะคะ อย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือที่ลับเล็บค่ะ อันไหนก็พังหมดนะคะ เพราะว่าเด็กๆเล่นกันหลายตัวนะคะ พังหมดแล้วนะคะ อันที่พังไม่น้อยก็ยังเก็บไว้อยู่ แต่ว่ามันไม่สามารถเอาเข้าไปให้เด็กๆได้หรอกค่ะ แต่ว่าก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เด็กๆกัดเด็กๆแบบทำคือหลายตัวนะคะ เล่นถ้าเป็นกระดาษก็จะพังเร็ว อันนี้น้องบุญวาดนะคะ มาเล่นกับน้องนะคะ มาคุ้นเคยกับน้องค่ะ ก็ไม่ทำอะไรน้องนะคะ ไม่ขู่ไม่อะไรน้องเลยค่ะ น้องบุญวาดค่ะสำรวจนะคะ สำรวจพื้นที่นะคะ ว่ามีที่ไหนที่จะให้เล่น มีที่ไหนที่จะให้เดินได้นะคะ รู้สึกว่าจะมีความสุขมากดีกว่าอยู่ในกรงเล็กๆที่อ่าตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวน้องบุญตาค่ะ สีขาวน่ารักมากนะคะ เอ้ย น้องบุญตา น้องบุญตากับพี่บุญวาดนะคะ ดูดูต่างกันไหมคะ สีขาวกับสีดำ <laughs> บุญตากับบุญวาดนะคะ เนี่ยค่ะ พี่บุญเติมไปไหนแล้ว น้องบุญเติมนะ น้องบุญเติม เมื่อกี้เล่นกับพี่นะคะ หยอกกับพี่นะคะ เมื่อกี้เข้าไปนะคะ ให้อาหารนะคะ นะคะให้พี่บุญหลายนะคะ ต่างคนก็ต่างอยากมาดูน้องนะคะ ดูน้องส่วนพี่ๆในกรงก็ได้แต่มองนะคะ ยังยังไม่ให้ออกมานะคะ เดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละค่ะ แม่น้อยก็ว่าจะ ตัดไผ่นะคะ ไผ่เงินเดี๋ยวให้น้องคุ้นคุ้นกว่านี้ก่อนนะคะ ตัดไผ่เงินเข้าไปให้กับเด็กๆค่ะ ต้นไผ่เงินกำลังแทงยอดนะคะ ดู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 น้องบุญเติมอยู่ข้างล่างนะคะ สีดำอยู่ข้างล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ